ทุกคน กวางน้อยกำลังกระโดดแล้วนะ
อ้าวกวางน้อยจะกระโดดข้ามร่องน้ำแล้ว เย้ ไป
ไปไปไป สวัสดีครับวันนี้มันจะกัดแค่กวางน้อยวันนี้เราจะมา พบทุ่งนาไปให้อาหารปลากันครับ
อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกับกวางน้อย เค อาร์ ครับผมนะคะ วันนี้น้อง เค อาร์ จะพาทุกคนมาดูทุ่งข้าวนะ ที่ราชบุรีบ้านนาของ เค อาร์ นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปให้อาหารปลาในบ่อของเรากันเลย
ถ้าเราก็ไป ถ้าเดี๋ยวผมก็จะไปซื้อปลา
เออนี่ดู อันนี้วันนี้น้อง เค อาร์ เป็นกวางน้อยนะคะ ทุกคนนี่
ถ้าผมใส่ชุดกวางน้อย
หล่อเลยหล่อไหมครับ ทุกคนดูสิ อันนี้นะคะเป็นทุ่งข้าวนะ ที่อยู่ตรงบ้านเราเลยนะคะ อันนี้นะใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะคะใกล้จะได้เก็บแล้วนี่ ดู นี่นะคะก็ บรรยากาศดีนะคะ ที่บ้านเรานะคะ บ้านนาเขาชะงุ้มนะคะ โพธารามราชบุรีนะคะ
แม่
ทุกคนเห็นหมอกไหมนะหมอกบนภูเขาเห็นไหมบ้านเราจะอยู่ไม่ไกลจากถนนใหญ่นะคะ ดู บรรยากาศดีมากตอนเช้าเวลามาเราไม่อยากกลับกรุงเทพเลยนะเราทุกคน
แม่ แม่
ครับครับ
แล้วทำไมเราไม่ใช้มือธรรมดาเก็บล่ะ
เราใช้มือธรรมดาเก็บไม่ไหวครับ เค อาร์ ถามว่าทำไมเราไม่ใช้มือธรรมดาเก็บข้าวใช่ไหมครับ
ไอ้ดำผมขนาดผมนั้นยังเก็บง่ายเลย
ใช่ ถ้าเม็ดเดียวก็เก็บได้สิลูก แต่อันเนี้ยข้าวเยอะมาก ดูสิ เห็นไหมข้าวเยอะมาก เราไม่สามารถใช้มือ ใช้มือเก็บได้หมดทั้งหมดนะครับ เราก็ต้องใช้รถเกี่ยวเหมือนทุกปีใช่ไหมครับ เหมือนที่เหมือนที่ปีที่แล้วก็เกี่ยวใช่ไหมครับ
อ๋อ อ๋อใช่แม่แต่ผม เด็ดได้แค่อันนี้ใช่ไหม
ใช่ อ่ะไป
แต่เราเด็ดทำ
เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลาในสระของเราเลยบ่อหลังบ้านนะครับทุกคน
ถ้า อันนั้นคือหน้าบ้านอันนี้คือหลังบ้าน
อ่า
ห้องครัวเราจะอยู่ข้างๆใกล้สระ
อ่า ห้องครัวเราจะอยู่ข้างๆใกล้สระอ่า เดี๋ยวเราไปกันเลย
แล้ว และที่ล้างจานเราจะอยู่ข้างใน
อ่า ที่ล้างจานเราจะอยู่ข้างใน อันนี้นะทุกคน อุ๊ย เราเจอเปลือกหอยด้วยเคอา อันนี้น้ำข้าวใกล้จะเกี่ยวได้แล้วนะคะ ก็เลยเอาน้ำออกนะ ทุกที่จะแบบ หอยเยอะมากเลยนะในนาใช่ไหมครับทุกเคอา
ถ้าครั้งที่แล้วผมมาจับ
อ่า
หอย
มาจับหอยเยอะมาก
เยอะมาก
แล้วก็มีอะไรอีกนะ ปูนาคาเกใช่ป่ะ
เอ้ยไม่ใช่วันเนี้ยคือปูนาข้าวแกวันวันนู้นคือปูนาธรรมดาธรรมดา
อ่า ปูนาธรรมดาธรรมดาอ่ะป้าเดี๋ยวเราไปให้พาทุกคนไปให้อาหารปลากันเลย อ่า ตอนนี้ก็กวางน้อย เค อาร์ ครับผมได้ไปเอาอาหารปลามาแล้วนะครับทุกคน
ทุกคน
เดี๋ยวเราจะให้กันเลย
ทุกคนผมเจอก้ามปูนา
โอ้กาปูนา อ่ะไป เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันเลยครับ
โดนทิ้ง
อันนี้นะคะสระเป็นสระหลังบ้านเรานะจ๊ะ บ่อหลังบ้าน อ้าวแล้ว กวาง กวางน้อย ไม่เอาอาหารปลาไปแล้วให้ยังไงครับ
ผมขอล้างรองเท้าก่อน
โอ้ ขอล้างรองเท้าก่อน
เพราะว่ารองเท้าผมเพิ่งไปเปลี่ยนตรงนู้น
อ๋อ เมื่อกี้เดินที่นานะคะทุกคน แล้วก็รองเท้าเปียก อ้าว เดี๋ยวแม่ลอง ลองก่อนนะ เดี๋ยวแม่ลองก่อนนะทุกคน ดูนะ ทุกคนคอยดูนะครับ
เดี๋ยวมาดูนะ
อู้นี่ไง
นั่นไง ปลากินเข้ามาเต็มเลย
ปลากินเต็มไหม
เฮ้ยทุกคนเห็นเห็นเห็นตัวสีทองทองไหมนั่นแหละคือปลาของผมที่เลี้ยงไว้
โอ้ ตัวสีทองทองคือปลาของผมเหรอครับ
ปลาที่เลี้ยงไว้
อ๋อ ให้เลย
นั่นไงเห็นเห็นตัวลายๆไหม
เห็นตัวลายๆไหมทุกคน เอาเคอาถาม เห็นตัวลายๆไหมครับทุกคน
นั่นไงปลาดุก
โอ้นี่ไงปลาดุก
ปลาขึ้นกินมาเต็มเลย้
โอ ยปลาเต็มเลยนะทุกคน
นั่นไงปลาดุก เอ้ยนั่นไงปลาลิน
โอ้ ปลานิลปลาดินปลาดุก โอ้ยนี่ทุกคนดูดิปลาเต็มเลย
ดูดิ ดูดิมาเป็นฝูงเลยเพราะว่าผมจะมาเลี้ยงเป็นแบบเยอะๆ
โอ้ยทุกคนมีเครื่องบินด้วย
เมื่อกี้มีสามลำแล้วแหละ
มีเครื่องบินด้วย บินมาสามสี่ลำแล้วนะทุกคน ไม่รู้ไปไหนกัน
คนนั้นน่าจะไปเที่ยวกันมั้ง
อืม โอ้โห ทุกคนดู ดูปลาขึ้นเต็มเลยนะ ปลาคาร์ฟ ปลาดุก ปลานิลนะคะ โอ้ ปลาตะเพียนนะ เห็นไหม ปลาคาร์ฟสีขาวสีส้มนะคะ
เฮ้ยเนี่ยเห็นปลา
กวางน้อย กวางน้อยระวังตกสะพานนะครับ กวางน้อย
พี่นิวเพิ่มไหม
นี่นะทุกคนดูปลาเต็มเลย ปลาดุกตัวใหญ่มากเลยทุกคน
พี่นิวน้องเจอก้ามปูนาด้วย
นี่
เอาอีกไหม
บ่อของเรานะคะ จะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็เมื่อกี้ที่น้อง เค อาร์ เดินไปนะคะ ก็จะเป็นนาข้าวฝั่งนี้นะคะจะอยู่ติดกับนาเลยนะ
ให้พีระมิดนะ อย่าให้แบบ นะ
นี่
ดูดิน้องปลา
แล้วก็บ้านของเราก็จะอยู่ข้างหลังบ่อนะคะ
น้องปลาของแกเยอะไหม
ตรงนั้นเป็นโรงเห็ดนะทุกคน นี่ พ่อยืนอยู่นี่ นี่คือบ้านของเรานะ นั้นครัวเปิดของย่านะจ๊ะ ครัวไทยของย่าย่านะคะ นี่ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่กวางกับน้อง เค อาร์ นะคะ ลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้อง เค อาร์ ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ